สวัสดีครับ พบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่นนะครับ มาในช่วงเย็นๆของวันพฤหัส ตอนนี้ข่าว ข่าวข่าว อะไรอะประชุมรัฐสภาเนี่ยดังเลยฮะ <laughs> แก้ไม่ได้ครับ รัฐธรรมนูญแก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้เพราะหนึ่ง สอง สาม สี่ยังไงก็แก้ไม่ได้ครับ แก้แล้วมันก็จะมีคนเสียประโยชน์นะฮะ อย่างที่บอกนะฮะ ดูกันสนุกสนุก ดูกันให้รู้ว่าแต่ละคนเขาขับเคลื่อนอะไร เขาทำอะไร แล้วครั้งหน้าเนี่ย ถ้าสิทธิ์มันเป็นของประชาชนนะครับ ในการที่คุณจะไปกากากา คุณก็เลือกดูเอาแล้วกันนะครับ ว่าคุณจะทำยังไงครับ คุณไม่ต้องไปเรียกร้องไม่ต้องอะไรหรอก เดี๋ยวคุณจะโดนจับผิดกฎหมายซะเปล่าๆ เพราะว่า เราไม่มีเครื่องมืออะไรเลยครับ เราไม่มีเครื่องมืออะไรเลย ที่คนก็แบบเขาลงถนนกันน่ะ ก็เพราะว่าเขาแบบเขาเขาเดือดร้อน เขาไม่เขาเห็นว่ามันแบบเขารู้สึกว่ามันไม่แฟร์ แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งก็มองว่าโอ๊ยกูคนดีนะ กูมาดูแลให้มันจะได้ไม่วุ่นวาย อ่า อีกคนก็บอกเอ้ยข้าดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องมาดูแลข้า เอาสิทธิ์ของข้ามาทั้งหมด อ่า มันก็จะมีคนหลายๆกลุ่มครับ เกิดขึ้น คุยกันได้นะ แต่อย่าไปทะเลาะกัน คนไหนมีค่านิยมอะไรก็มีไปฮะ ใครอยากจะไปสักยันต์สักเลยฮะ อยากตีกันอยากอะไรสักเลย อยากตีกัน ตีเลย ตามสบาย โอ้ยไม่ได้ ดูข่าวไหมที่ยกพวกตีกันอะ สองสำนักอะ โอ้โห คนเยอะมากฮะ คนนับถืออะไรเยอะมากครับ แล้วถ้ามีคนมาคุยกับผม เอ้ย ไปนับถืออาจารย์นี้ดิ ผมก็จะถามว่า ผมนับถือแล้วผมจะได้อะไร อย่าเอาอภินิหารมานะ กูลองนะ อย่าเอาอภินิหารมานะ กูลองนะ เอามีดแทงไม่เข้า เอามีดกูไปลองไหม ปืนยิงไม่เข้า เอาปืนกูไหม เอาอะไรกัน <laughs> ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ลองไหม ตกน้ำไม่ไหลจริงนะ เอาตกแบบไหน เอาน้ำไหลเชี่ยว เอาน้ำเขื่อนแก่งกระจานไหม หรือจะเอาน้ำตกแบบเป็นเหว ไฟไม่ไหม้ ลองไหม ลองไหม เออ โอ้ยมึงมันท้าทาย ก็มึงทำได้ไม่ใช่เหรอ มึงทำได้ อยากลองทำให้กูดูไหมล่ะ กูจะได้เชื่อมึง เฮ้ย เขามีเอาไว้ให้เพื่อจรรโลงใจ เออ เพราะพวกที่เขาไปทำไปอะไรทำพิธีมานะ แล้วแต่คุณนะครับ ผมไม่ได้ไม่ชอบนะ ผมบอกก่อนนะ อันนี้เป็นแนวความคิดผม คุณอยากทำอะไรเรื่องของคุณ แต่ถ้าคุณมาถามผม ผมก็จะอธิบายให้ฟังว่า เฮ้ย เอ็งไปทำเพราะเหตุผลอะไรวะ เฮ้ย เขาไปทำเพราะว่ามันศักดิ์สิทธิ์ มันขอนั่นขอนี่ได้ ผมก็จะถามต่อไป มันขอได้ มันขออะไรวะ มึงอยากขออะไร งั้นกูขอให้กูได้ไหม ถ้า ถ้ากูขอแล้วกูได้กูจะเชื่อ ก็ไม่มีใครมากล้าเล่นกับผมอีกอะครับเพราะเขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ เรื่องพวกนี้มัน เขาไม่มั่นใจอ่ะ เออ หรือมีใครมามั่นใจมันก็มีรายการหลายๆรายการออกมาแล้วไม่ว่าจะเป็นพวกฟักกงฟักโกดอะไรที่เขาไป นั่นเขาก็แบบเขาก็ลุยเลยนะเขาก็มีความเชื่อของเขาทำรายการของเขาเออมันก็ดี เราก็ดูดูแล้วเราก็เออว่ะมันมีคนกล้าไปทำอย่างนี้เฮ้ยแต่บางทีมันไปละเมิดเขาไหมอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นความสุขนะครับ แล้วแต่คุณไม่ต้องเชื่อผม คุณอยากทำอะไรคุณทำบางคนเฮ้ยมันเป็นงานศิลปะอ่าดีหรือบางคนเฮ้ย ไปสักแล้วมันแบบ อ่าผมเคยดูรายการนะเขาก็จะมีคาถามาให้ท่อง ไอ้คาถาให้ท่องนี่แม่งกับศีลห้าคือถ้ามึงไม่ผิดศีลห้าไม่มีเป็นเหี้ยอะไรหรอก ยกเว้นมึงซวยมีคนบ้ามาตบกะโหลกอะศีลห้าเอาไม่อยู่นะคนบ้าคนบ้าชนะทุกอย่างนะเว้ย <laughs> ศีลห้าเอาไม่อยู่นะคนบ้า คุณบ้าไม่มีศีลเดินไปเห็นหัวมึงอยากตบแม่งตบเลย โหดไหมเดินไปหมาแม่งหมาแม่งร้อนอยากกัดแม่งกัดเลยศีลห้าช่วยไม่ได้ครับ อันนี้ก็ต้องความระมัดระวังส่วนบุคคล นะไม่ต้องมาดามงดราม่านะครับแต่ถ้าใครอยากจะชักชวนให้ผมไปผมมีมีหลายเจ้าเลยฮะมีหลายคนที่เขามาทดลองอะไรไม่รู้ มาจับไหล่แล้วมันยกขาไม่ขึ้น อะไรอย่างเงี้ยมีคนมาเผยแพร่เยอะครับที่ร้านมาเยอะมีกระทั่งแขกมาดูดวง มีเยอะมีคนมาทักวาสนาดีนะวาสนาดีพ่อมึงกูมีหนี้เป็นสิบล้านไอ้สัตว์ <laughs> เออ เขาแบบดูดวงไหมไม่ดูอะดูก็ไม่ได้เหี้ยอะไร แล้วเขาก็เดินไป <laughs> จริงนะ <laughs> คุยกับผมเนี่ย ถ้าถามผมมาผมก็จะถามกลับถ้าตอบผมได้ผมจะเชื่อผมเป็นนักทดลองผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ครับ แต่ความเชื่อส่วนบุคคลก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอย่าไปคลั่งไคล้ อย่าไป ละเมิดสิทธิ์ ไม่ชอบได้อย่าใช้กำลังคุยกันด้วยสมองเฮ้ยคุณทำอย่างเงี้ย คุณว่ามันดีไหมต้องไปถามเขาก่อนสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณว่าคุณทำผิดไหม มันมีอะไรที่คุณทำแล้วผิดแล้วถูกบ้างลองถามก็ดูนะ ลองถามก็ดูมันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันเอาเอาอารมณ์ไปทะเลาะแล้วคิดดูดิ โอ้โหแบบ ไปตบไปตีเขาว่า ไม่ดีนะไม่ดีทั้งสองทั้งสองฝ่ายเลยดูใช้กำลังกันดูไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้คือคุยกันแบบ คนมีปุถุชนเนาะนั่งคุยกันนั่งคุยกันเลยเอาง่ายๆเลย แก้ได้ไหมถ้าถามผมมันแก้ได้เพราะมันเขียนได้ ทีเนี้ย ในในซีนที่คุณจะเห็นต่อไปนี้นะครับมันจะติดนั่นติดนี่ไม่ติดหรอกเขาไม่อยากแก้เขาไม่พร้อมจะแก้และเขาไม่พร้อมที่จะแบ่งปัน ปกครองแบบไหนก็ได้ครับในมุมมองของผมนะแต่ คุณต้อง ต้อง ต้องเป็นคนดีก่อน ต้องเห็นใจซึ่งกันและกันต้องเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต้องเป็นคนที่ ที่ที่จิตใจกว้างพอที่จะทำเพื่ออะไรอยู่เฮ้ยนี่แม่งเราเอาไหม รวมกันทำเพื่อประเทศแม่งสักครั้งวะก่อนตายเอาไหม ลองไหมอันเนี้ยไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีไม่ใช่ไปปกป้องกัน มันไม่มีหรอกมันเป็นไปไม่ได้มันทำได้ยากผมขอโหวตเอาตัวเองออกครับอะไรเงี้ยไม่มีแล้วพรุ่งนี้เดือนหน้ามันจะกินอะไร <laughs> และเงินเดือนแล้วลูกมือเข้าโรงเรียนเนี่ยแล้วเมียอีกเมียน้อยอีกทำไง มันจะกินอะไร ไม่ออกหรอกอยู่ๆใครมาบอกเฮ้ยมึงลาออกไหมไม่ออกใครจะออกอ่ะ เงินเดือนในบ้า ใช่ไหม ไม่ออกเดินเดินไปไหนคนก็ยกมือไหว้ทั้งนั้นน่ะมีรถด้วยไปไหนคนก็ครับครับครับดีจะตาย ดีนะ เคยเป็นหัวหน้าคนไหม แม้กระทั่งหัวหน้างานเฮ้ยรู้สึกดีเว้ย เฮ้ยเดินไปไหนมั่งหวัดดีครับนายหวัดดีครับหัวหน้า รู้สึกดีจังเลยเว้ย ผมเคยไปอยู่จุดพวกนั้นด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาในการทำงานเราก็จะมีลำดับชั้นใช่ไหม ลำดับชั้นสายงานเราเท่าไปคือในทุกที่มันก็ต้องแบ่งตำแหน่งงานมันเป็นการทำงานอ่ะ ผมก็บ่นไปเรื่อยนะฟังก็จับเรื่องความไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะโทษจะโกรธใครแค่ตั้งคำถามให้สังคมแล้วก็ลองตอบคำถามดูลองตั้งคำถามอย่างเงี้ยแล้วก็ตอบคำถามดู เท่านั้นเองง่ายๆสนุกสนุก เข้าไปเนี่ยสมมุติว่าเราเป็นระดับหัวหน้างานก็จะมีก็มีหัวหน้าเรากับลูกน้องเราใช่ไหมไอหัวหน้าเราพี่สวัสดีครับ ไอพี่ก็เอ้ยเด็กแม่งนอบน้อมเว้ยอ่าเขาก็รู้สึกดีเราทำให้เขาไม่โกรธอะพี่สวัสดีครับอันไหนไม่ดีเราก็บอกเขาอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีวิธีคุยส่วนไอ้ลูกน้องเราเขาเจอเราเขาก็จะหวัดดีเราหรือถ้าลูกน้องเราอายุเยอะกว่าผมก็จะสวัสดีเขานะครับ เพราะว่าที่เมืองไทยเนี่ยการไหว้ก็ถือว่า เป็นการเคารพให้เกียรติกันให้เกียรติว่าทำงานมาเยอะกว่ามี มีอายุมากกว่าแล้วเขาก็จะมีความรู้บางอย่างที่ เราไม่มีอ่ะเราก็ไปขอเขาเขายินดีให้เลยครับถ้าเราทำตัวนอบน้อมนะป๋าสวัสดีครับ เนี่ยผมป๋าทำได้ไงอ่ะป๋าทำให้ผมดูหน่อยเขาจะรู้สึกว่าดีใจมากผมจะเรียนรู้อย่างเงี้ยกับทุกคน นี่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 ผมก็จะเก็บอะไรมาเต็มเลยไม่สนแล้วว่าเราจะเป็นหัวหน้าหรือจะเป็นลูกน้องมาก่อนแต่ถ้าเราเข้าไปเก็บของเนี่ยเราต้องมีวิธีเก็บ เราต้องชมก่อนใช่ไหมเออเราต้องชมก่อนแล้วเราก็ขอความรู้เขา เราได้หมดเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาแล้วพอเรา ลองมาทาบดูลองมามีการศึกษาอีกแบบหนึ่งดูก็จะมีคนนับถือเราครับเราก็รู้สึก เออว่าจริง แม่งถ้าเราสูงกว่านี้ถ้าเราเป็นระดับที่เป็นแบบรัฐมนตรีคุณจะแม่งไม่ลอยไปเลยเหรอวะ นี่ขนาดเป็นตำแหน่งเล็กๆในบริษัทเอกชนนะหรือมีตำแหน่ง หน้าที่เป็นครูอย่างเงี้ยหวัดดีครับครูอย่างเงี้ย เฮ้ยเรารู้สึกดีว่ะแล้วถ้าเป็นในนั้นเขาจะไม่รู้สึกดีอ่ะแล้วเขา เขาจะไม่อยากที่จะ เอาความรู้สึกนี้จากเขาไปเหรอผมลาออกครับไปไม่ได้ เขาเรียกท่าน ออกมานี่เป็นมึงเลยนะ ไม่โออ่ะให้เขาเรียกท่านดีกว่าทำยังไงก็ได้ให้เราเข้าไปอยู่ในทีม นั่นแหละ ก็ว่ากันไปนะครับลาภยศสรรเสริญ ก็มีมีเกิดก็มีดับอย่าไปอะไรกับมันมากครับอยู่กลางๆไว้ดีใจก็อย่าดีใจมากกินอิ่มก็อย่าอิ่มมากอย่าหิวมากอยู่กลางๆไว้ที่เขาบอกเดินทางสายกลางอ่ะแล้วก็ศึกษาความเป็นมนุษย์เรื่อยๆนะครับ ศึกษาผ่านการดูผ่านประสบการณ์และจดไว้อ๋อไอ้ที่นี่มันทำงี้ไว้จดไว้อันนี้จดอ๋ออย่างนี้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดอย่างนี้อ๋อมึงข้างนี้มึงทำแบบนี้มึงมีความคิดแบบนี้อ๋อมึงเกาะเข้าไปเรื่อยเลยจดไว้จดไว้ แล้ววันหนึ่งที่เรามีพลังเราก็เอาที่จดไว้มานั่งดูแล้วก็พินิจพิจารณาดูว่า เอาไงดี เออเฮ้ยไอ้นี่มันหักหลังกูนี่ว่า จดไว้นะครับถึงวันของเรา เราก็ไปใช้ สิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายเขาแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะบ่นไปนานกว่านี้เข้าสินค้าไหม <laughs> หรือแม่งลบๆทิ้งไปสินค้าโอเคนะครับวันนี้มีเพื่อนๆมาถามนะเขาสนใจเรื่องเกี่ยวกับมีดไทย มันมีพี่ครับ มันมีมีดไทยที่เป็นมีดพับไหมฮะ ผมก็เอ้ย เคยเห็นเคยเห็นทำงานโอท็อป จะมีร้านที่เขาไปเปิดเยอะแยะเลยครับแต่ว่าก็จะเป็นมีดไทยอย่างที่คุณเห็นนะ ด้ามจะเป็นเขามั่งเป็นอะไรมั่ง เป็นซองหนังแล้วแต่เลยครับก็ search ดูในอินเทอร์เน็ตก็จะเจอประมาณนี้ก็ลองเข้าไปดูครับผมผมไม่ไม่ได้รู้จักอะไรกับเขาเป็นพิเศษส่วนตัวนะครับถ้ากลุ่มมีดพับก็ลองเข้าไปโดนกันดูได้ ลองดูครับงานไทยงาน handmade ถ้าสนใจก็ลองไปติดต่อกันดูแต่ผมไม่ได้มีส่วนอะไรนะ อ้าวส่วนร้านไหนที่ผมไม่ได้ present ให้ก็อย่ามาโกรธแต่ไม่รู้ผมไม่รู้จัก <laughs> ผมไม่รู้ผมขายแต่มีดนอกอย่างเดียวเอาคุณชอบมีดเหรอ ผมชอบเพราะมันเป็นธุรกิจฮะผมชอบทุกอย่างที่มันเป็นธุรกิจ <laughs> คือผมเป็นคนทำธุรกิจส่วนไอ้ธุรกิจนั้นมันจะเป็นอะไรเป็นค้าขายขายอะไรอะขายผักขายผักผมก็ขาย ขายแต่ขายสัตว์ขายสัตว์ไม่ขายนะสงสารมันขายผักอ่าขายขายของกินอ่ามี ขาย ขายต้นไม้อ่ามีขายมีดอ่ามีขายเสื้ออ่ามีมันคือ งานขาย งานผลิตอีกก้อนหนึ่ง ผมเสือกขายมีดไง ก็เลยมีความมีความคนนึกว่าเฮ้ยพี่ชอบมีดหรอไม่ใช่มันขายได้ <laughs> มันมีคนชอบมันเราพอมีความรู้แล้วก็ขายได้เรามีไฟฉายเราก็ขายได้ เรามีตลับเมตรเราก็ขายได้ อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเรามีความรู้ เราเปิดสัมมนาก็มีคนมาซื้อ ประมาณนั้นครับเป็นคนเป็นคนขายของ <laughs> นั่นเองแล้วก็ พอเราขายของเราก็ต้องมีความรู้ในสินค้า ชอบอย่างเดียวอยู่ไม่ได้ฮะชอบอย่างเดียวอยู่ไม่ได้ ต้องศึกษาด้วยต้องเข้าใจมันต้องอธิบายมันได้เพราะสินค้ามีหน้าที่ในการแก้ปัญหาให้ลูกค้า เราซื้อสินค้าเพราะว่าเรามีปัญหาเว้ยไอ้สินค้าเนี่ยมันแก้ปัญหาเราได้ไอ้ที่หิวว่ะหิวหิวแดกดิหิวต้องแดกแดกแก้หิวอ่าเราไปหาของกินกันมันแก้ปัญหาหิวมึงได้แต่ทีนี้มึงจะกินอะไรเลือกเอาแต่แดกแล้วต้องอิ่มเว้ยวันนี้หิวหรือเฮ้ยอยากกิน อยากกินอะไรที่มันอร่อย อร่อยนะไม่ต้องอิ่มวันนั้นไม่ได้อยากแดกอิ่มอยากกินอร่อยก็ไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินแถวแถวรัชดา ห้วยขวาง มะ เพชรบุรีอะไรเงี้ยของอร่อยเยอะ <laughs> ของอร่อยเยอะห้วยขวางเนี่ยเพียบเลยอร่อยอร่อยนะครับลองดูว่า แต่เตรียมตังค์มาหน่อยนะฮะของอร่อยราคามันก็ มันก็มีเหมือนกันนะฮะ ก็ เอาไปเยอะๆหน่อยฮะต่ำๆมันก็ต้องมี สองเท่าแล้ววะ เอาเอาเอามา วันนี้มันเป็นแท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จของ NITECORE NITECORE รุ่น ยู ไอ สอง ยู ไอ สอง คือ แท่นชาร์จที่ชาร์จให้ทีละสองก้อนอ่าเราไปกันเร็วๆนะครับเพราะสินค้าส้นตีนนี่ก็ไม่ได้มีเหี้ยอะไรหรอกผมก็พูดไปเรื่อยฮะหาประเด็นมาจับพวกนี้ชาร์จถ่านในตระกูลของอะไรวะลิเธียมไอออนลิเธียมไอออนคืออะไร ลิเธียมไอออนคืออะไร ที่ไม่ใช่นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์คืออะไรพี่ถ่าน สาม เอ ถ่าน สอง เอ ไงที่เป็น หนึ่งจุดสอง โวลต์ไอใช้ใช้ไอแท่นชาร์จนี้ไม่ชาร์จไม่ได้นะครับ คุณต้องดูเบอร์ถ่านข้างๆนะครับส่วนใหญ่ที่เราเจอที่ใช้ในบ้านเราเอาถ่านที่มันถูกกฎหมายกันนะครับจะเป็นเบอร์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์จะมี ส่วนถ่านเบอร์อื่นนี่แทบจะไม่มีเลยครับที่มันถูกกฎหมายบ้านเรานะครับ แต่ถ้าถ่านไม่ถูกกฎหมายที่มีอยู่ในตลาดก็หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ก็มีครับก็คือคล้ายๆกับ สาม เอ นั่นแหละแต่เป็นถ่าน สามจุดเจ็ด โวลต์คุณต้องดูโวลต์มันด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้อุปกรณ์ไฟฟ้ามันค่อนข้างจะ หน้าตาคล้ายๆกันแนะนำให้อ่านสเปคอารมณ์จะเหมือนว่าพี่มีถ่านเล็กๆไหมผมก็จะถามว่าถ่านอะไรพี่ ถ่านกระดุมอ่ะมันมีหลายไซส์นะ ซี อาร์ สองศูนย์สองห้าไหม ซี อาร์ สองศูนย์หนึ่งหก ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง เชื่อเขาจะงงอะไรวะ นั่นไงพี่มันมีหลายเบอร์พี่หยิบมาไหมครับ คราวหน้าหยิบมาเดี๋ยวผมจะหาให้ แอล อาร์ สี่หนึ่ง อย่างเงี้ย งง ไม่ได้ดูโค้ดอันดับแรกก็ต้องดูโค้ดก่อนถ่านเรามันมีถ่านเบอร์อะไรทีนี้ ถ้าเรามีหนึ่งแปดหกห้าศูนย์อย่างที่ผมเอามาเนี่ย เป็นถ่านของสปาเนี่ยที่ผมขายอยู่ในร้านนะครับ สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์มีมอกเรียบร้อยเป็นถ่านที่มีวงจร ก็จะชาร์จกับแท่นชาร์จนี้ได้นั่นเองนะครับแท่นชาร์จนี้ก็ใช้ถ่าน ไม่ใช่ใช้ถ่านสิ input ของมันก็คือ ดี ซี ห้าโวลต์สองแอมป์ กินไฟสิบวัตต์ output สี่จุดสอง แปดร้อย มิลลิแอมป์ฮาว แปดร้อย มิลลิแอมป์คูณสองแม็กโอเค ที่มันเขียนว่าสองแอมป์ไม่ได้ชาร์จเร็วนะครับสองแอมป์ก็คือ มาสองหัวแต่ถ้า เสียบหัวเดียวก็หนึ่งแอมป์ครับมันไม่มันไม่ได้ bridge ไฟมาให้ โอเคไหม ไม่ว่าชาร์จหนึ่งก้อนหรือสองก้อน มันก็เต็มเร็วพอๆกันอะ <laughs> มันไม่ได้แบบจ่ายไฟสองแอมป์ที่เฮ้ยถ้าเราใส่ไปอันเดียวแล้วมันจะเทไฟทั้งหมดแบบนี้ไม่ใช่ครับ มันแยกสายกัน อ่ะเราลองมาดูวิธีการ เปิดใช้ดูนะครับ เขาจะมีสายที่ชาร์จมาด้วย แล้วก็เสียบกับอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์เขาไม่ได้มีแถมมานะครับอะแดปเตอร์นี้เขาคง let's say ว่าคนคงจะมีทุกทุกบ้านแล้วล่ะ เพราะเป็นอะแดปเตอร์ที่ใช้ชาร์จกับพวกไฟฉาย หรือจะเสียบชาร์จกับคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ นี่เขาจะมีสายดำๆมาเนี่ย ส่วนไออะแดปเตอร์สีขาวที่แปลงจากไฟกระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาเป็นกระแสตรงนี่ไม่มี เราไปเสียบกับที่ชาร์จโทรศัพท์ได้ พอเสียบเข้าไปปุ๊บจะมี status ไฟขึ้นมา หนึ่งไฟ สองไฟ สามไฟ ก็คือตอนนี้มันประจุไฟอยู่ที่สอง อยู่นะครับ ถ่านสองก้อนชาร์จไปไม่จำเป็นต้องเต็มก็ได้นะฮะ ถ่านอาจจะไม่เต็มก็ได้เนี่ยมันถ่านก้อนล่างเนี่ยความจุมันก็จะเยอะกว่า ก้อนบนจึงหนึ่งมันเลยเต็ม step สองละ มันกำลังเตรียมเต็ม stage สุดท้ายอยู่ ผมใส่ถ่านนี้เข้าไป ปึ๊บ อ่า ก็กลับมา state เหมือนเดิม มันไม่ มัน มันไม่ได้มีวงจรฉลาดนะครับ แต่อย่างว่าฮะ คุณจะไปเช็คเทียบกันเป๊ะๆไม่ได้ เพราะนี่เป็นอุปกรณ์ เครื่องมือที่แค่พอใช้งานได้นะครับ คือราคาไม่สูง พอใส่สองก้อน อ่า มันก็เด้งสองอัน มันก็ทำหน้าที่ใครหน้าที่มัน พอถอดก้อนบนออก เห็นไหมก้อนล่างเมื่อกี้แม่งขึ้นสองจะไปสาม ถอดไปถอดมาแม่งมาอยู่ที่ระดับสอง บอกแล้วครับ มันเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าง่ายๆฮะ มันไม่ได้เสีย มันใช้งานง่ายๆ เติม เติมแบบเติมง่ายๆอ่ะ เท่านั้นเอง ทีนี้ไอ้ถ่านสมัยนี้เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องชาร์จให้เต็มก็ได้นะ แค่เสียบเสียบดูอาจจะใช้ไอ้ที่ชาร์จนี่เป็นตัวเช็ค indicator ในในถ่านก็ได้ เช่นคุณจะไปใช้เสียบปุ๊บ อ๋อโอเค มันขึ้นสองไปสาม แสดงว่าถ่านใช้ได้เว้ย แม่งมีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ โอเคละ ไม่ต้องชาร์จให้เต็มก็ได้ หรือคุณจะชาร์จให้เต็มก็ได้ถ้าคุณมีเวลา นี่พออีกก้อนหนึ่งมาครับ อีกก้อนหนึ่งก็หนึ่งจะมาสองละ จะมาเลเวลระดับระดับที่สอง คิดง่ายๆ แบ่งร้อยออกเป็นสามส่วน สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ อ่า อันนี้อาจจะอยู่ประมาณที่กำลังจะไปให้เต็ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเอาถ่าน ซี อาร์ หนึ่งสองสาม มาลองดูดิ เสียบคู่กับมัน ใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหา อ่า นี่ถ่านนี่มันก็ ก้อนเดียวไปสอง ก็คือมีประจุไฟอยู่ในตัวอยู่แล้ว นี่ถอดไปถอดมาครับ ทำงานให้ดู ที่สำคัญนะครับ ขั้วต้องใส่ให้ตรง เขาจะมีขั้ว ขั้วที่แป้นที่บอกว่า เฮ้ย ต้องใส่อะไร แล้วก็ ขั้วที่ถ่าน ดูให้ตรงนะครับ ถ้าสลับขั้ว อาจจะเกิดปัญหาได้ คือถ้าถ่านมันโง่ มีถ่านโง่ด้วยนะ ถ่านที่บางทีมันไม่ได้มีวงจรอ่ะ บางทีเราสลับชาร์จ มันประจุไฟแล้วมันพังเลย เช่นถ่านถูกๆ หรืออาจจะก่อให้เกิดอันตรายก็ได้นะครับ ผมนี่ไม่อยากจะทำให้ ไม่อยากจะทำให้ดู เพราะว่า คือถ้ามันช็อตเนี่ยครับ มันจะไหม้ฮะ วันหลังเราทำให้ดูไหม <laughs> แต่แต่แต่ที่เหี้ยกว่านั้นคือแท่นชาร์จผมก็จะไปด้วยครับ เดี๋ยววันหลังจะหาโอกาสลองให้ดูนะฮะเดี๋ยวไปหาแท่นชาร์จเก่าๆก่อนขี้เกียจส่งเคลมเนี่ยเขาส่งมาเคลมทำไมผมทำมันช็อตครับเดี๋ยวเขาด่าเลยเสียดายตังค์ นะ ทางที่ดีชาร์จให้มันตรงกับที่เขาระบุ อย่าใช้งานผิดประเภทอุปกรณ์ไฟฟ้าสังเกตบ่อยๆลองดูดีๆนะครับลองศึกษามันดู ถ้าให้ดีมีอุปกรณ์วัดไฟด้วยก็จะดีครับในการแยกอุปกรณ์แต่ถ้าคุณไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้น สินค้าตรง label ไม่ได้เขียนเหี้ยอะไรเลยแล้วเราก็ไม่ได้มีความรู้ในการที่จะจะหาคำตอบด้วยว่ามันคือเหี้ยอะไร ก็อย่าไปใช้มันนะครับ ไอ้ที่พี่พูดนี่คืออะไรมันจะมีแบตเตอรี่ที่ใช้ตามโรงงานอุตสาหกรรมครับ บางทีแม่งแกะฉลากออกหมดเลยครับดูแยกไม่ออกเลยขั้วอยู่ตรงไหนวะ แล้วคุณจำเป็นจะต้องใช้มันนะผมจะต้องมีมิเตอร์เอามัลติมิเตอร์มาวัดก็ได้อย่างน้อยเช็คก่อน บวกลบอยู่ไหนโวลต์เท่าไหร่แอมป์เท่าไหร่ มันคืออะไรวะที่อยู่ตรงนี้ <laughs> เช็คก่อนนะฮะผมมีเครื่องมือในการตรวจสอบมันก็เลยพอจะหาคำตอบได้แต่ถ้าอยู่ๆไม่มีอะไรจับใส่ไปเลย มีอาจจะมีไหม้ก็ได้นะครับ ถ่านบางก้อนบางทีโวลต์มันสูงก็มีนะ อาจจะใช้ผิดประเภทก็ได้นะครับก็ ระมัดระวังกันด้วยในการ ซื้อซื้อของใช้ของนะต้องค่อยๆดูดีๆ แล้วก็ แท่นชาร์จ ยู ไอ สอง เนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับผมจะแนะนำให้ซื้อมากกว่าก้อนเดียวด้วยเพราะว่าถ้าคุณเป็นคนใช้ไฟฉายบ่อยๆ แบตเตอรี่ backup จำเป็นต้องใช้ครับหรือเป็นคนที่คนเดินทางบ่อยๆเช่นไฟฉายใช้ถ่านหนึ่งก้อนหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ผมจะแนะนำให้ซื้อสองก้อนครับสลับกันใช้ เผื่อก้อนไหนมัน fail แล้วก็แท่นชาร์จมีสองก็ดีครับ หรือถ้าโอเคงบไม่ถึงเอาก้อนเดียวก็ได้ถ้างบไม่ถึงจะให้ซื้อแท่นชาร์จสองถ่านหนึ่งหรือให้ซื้อให้ซื้อถ่านสองแท่นชาร์จหนึ่งผมก็ให้ซื้อถ่านสองก้อนครับแท่นชาร์จแบบพอร์ตเดียวก็ได้ ยู แอล หนึ่ง ยู ไอ หนึ่ง ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเฮ้ยวางงบดีๆหน่อยเติมนี่ไปนิดนึงให้มันแบบสมบูรณ์ bridge ไฟหน่อย ก็ มีถ่านชาร์จ สามก้อนก็ได้ครับหนึ่งก้อนเอาไว้ในไฟฉายอีกสองก้อนเป็นสำรอง backup อ่าแล้วคุณก็ทำจะทำงานได้แบบ มีความสุขที่สุด เป็นไงวันนี้นะครับ แท่นชาร์จสนใจก็ ติดต่อรายละเอียดนะครับอยู่ด้านล่างเข้าไปโดนได้วันนี้สวัสดีครับ